สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยถึงตัว Dahon ที่กำลังจะมาใหม่ 3 คัน 3 รุ่น มีคันไหนบ้างไปดูกันครับไป มาตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ ตัวแรกคือ Dahon Mil LX Dahon Mil LX ก่อนหน้านี้เรามีขายไปแล้วเนาะ ของมาประมาณสักเดือนที่แล้ว หมดไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ของผม หน้าร้านผมหมดเกลี้ยงนะครับผมสำหรับ Dahon Mil LX นะครับผมได้มา 5 คันแล้วก็ขายหมดไปเรียบร้อยแล้วล็อตใหม่กำลังจะเข้ามานะครับผมใครสนใจก็ติดต่อจองกันมาก่อนได้ในราคา 39,900 บาท Dahon Mil LX เนี่ย ใครที่รู้จักอยู่แล้ว ใครที่เคยเห็นรูปหน้าตาหรือว่าใครที่เคยมาจับสัมผัสตัวจริงที่ร้านอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้มันเป็นตัวท็อป ชุดขับ 105 11 speed แล้วก็น้ำหนักโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 8 โลกว่าเอง 9 โลอะ9 โลแล้วกัน 9 โลแล้วกัน ปัดเศษให้นะครับผมปัดเศษให้ ตัวนี้สุดยอดมากๆนะครับสำหรับ Dahon Mil LX ของกำลังจะเข้ามาใหม่ในปลายเดือนมีนาคม ปลายเดือนมีนาคมใครสนใจก็จองก่อนได้ คันแรกรู้ว่ามันไม่ใช่คันใหม่ แต่ว่า มันเป็นของที่หมดสต็อกอะแล้วมันของมันเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆแล้วมันหมดสต็อกไปเรียบร้อยแล้ว ของจะเข้ามา อีกทีหนึ่งปลายเดือนมีนาสนใจทักกันเข้ามาจองเข้ามานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่กำลังจะเข้ามานะครับผมมันคือ Dahon Mil Pro LX ว่าท็อปแล้วใช่ป่ะ Pro ท็อปกว่า ต่างกับ Dahon Mil LX ยังไงเดี๋ยวผมลองดูให้นะ อย่างแรกเลยสเปคโดยรวมแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างคล้ายกันมาก คล้ายกันมาก ไม่ว่าจะเป็นตัว เฟรมอลูมิเนียมลบรอยเชื่อมล้อ 20 406 พวกนี้ปลอกแฮนด์เออร์กอน แต่ที่มันแตกต่างอย่างแรกเลยคือชุดขับ ชุดขับเนี่ย Dahon Mil LX ให้ 105 11 speed Shimano 105 11 speed ตัวนี้ให้ SRAM มาSRAM เนี่ยเป็น SRAM ผสมนะ ก็คือตัว ตีนผี ชุด พวก ตีนผีเฟืองจะใช้ SRAM Rival นะครับผม ส่วน shifter เนี่ยใช้ SRAM 11S ตัว S Series นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะน้ำหนักเบาแน่นอน คือใครที่รู้จักเรื่อง SRAM เนี่ยมากับชุดเกียร์น้ำหนักเบามากๆนะครับผม อย่างที่ 2 ยาง ตัว Dahon Mil LX เนี่ยให้ Shimano ไม่ใช่ Schwalbe One Schwalbe One มานะ ตัวนี้ให้ Schwalbe Kojak หลายๆคนชอบลาย Schwalbe Kojak มากกว่านะ เพราะว่ามันได้โลโก้ที่มันใหญ่เนาะแล้วก็สวยนะครับผม Schwalbe Kojak เนี่ยหน้าตามันดูดีอยู่แล้วล่ะ ใครเห็นก็ชอบ อย่างที่ 3 ตัวนี้เด็ดมากๆ มากับล้อดิสเบรกนะครับผมนะ ล้อดิสเบรกแล้วมากับชุดดิสเบรกของ TRP ชุดดิสเบรกของ TRP เนี่ยไปซื้อข้างนอก ไปซื้อข้างนอกนะมี 5,000 6,000 7,000 แน่นอน ตัวนี้ติดมากับดิสเบรก มากับตัวรถเลยนะครับผมดิสเบรกชุดดิสเบรกของ TRP เนี่ยตัวนี้ติดมากับตัวรถเลย เด็ดแน่นอนสำหรับตัวนี้ อย่างที่ 4อันนี้ผมว่าคงขาดไปไม่ได้คงจะเป็นในเรื่องของบันได หลายๆคนอาจจะเห็นผมหลายๆคลิปอะยุให้เปลี่ยนบันไดยุให้เปลี่ยนบันไดตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนบันไดนะ <laughs> มันให้บันได MKS มาบันได MKS เอาไงเล่า <laughs> เพราะฉะนั้นตัวนี้แค่บันไดอย่างเดียวมี 3,000 อ่ะมี 3,000 แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาตัวนี้อยู่ที่ 46,900 บาท แพงกว่าตัว Mu LX นิดนึงนะนิดนึงเมื่อเทียบกับอะไหล่ที่เขาให้มาผมว่ามันได้ คือมันแพงกว่าไปเยอะอะไหล่ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยราคามันแพงกว่าตัว Mu LX ไปเยอะพอสมควรนะครับผมแต่ ผมว่ารวมๆอะไหล่ที่ใส่เข้ามาตัวเนี้ยมีเกินหมื่นแต่ ราคาที่มันเพิ่มขึ้นมาจาก Mu LX อยู่ประมาณสัก 6,000 นะครับผม ถ้าเกิดชอบก็ทักมา ตัวนี้ของจะเข้ามาปลายเดือนมีนาเหมือนกันนะปลายเดือนมีนาเหมือนกันตัวนี้ราคาอยู่ที่ 46,900 บาทนะครับสำหรับ Dahon Mu Pro สนใจทักมานะครับจองก่อนกันได้ และตัวสุดท้าย ที่ผมว่าน่าตื่นเต้นที่สุด <laughs> ที่กำลังจะมา ไม่ใช่เป็นเพราะว่า มันเป็นตัวท็อปที่สุดหรืออะไรนะแต่ เราไม่เคยเห็น Dahon ไซส์นี้ มันคือ Dahon GP2 Gravel Bike Dahon ทำ Gravel Bike มานะครับผม Dahon ทำ Gravel Bike มาซึ่งเป็นจักรยานพับแฮนด์หมอบ ล้อ 27.5 ปกติแล้วจักรยานเนี่ยจักรยานพับเนี่ย ก็จะอยู่ที่120นิ้วเนาะ เยอะใหญ่สุดละ120นิ้ว บางยี่ห้ออาจจะพอเห็นบ้างว่าเป็นแบบ24นิ้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย 27.5 เนี่ยแทบไม่เห็นอยู่ในจักรยานพับเลยอาจจะเห็นอยู่ในพวกจักรยานเก่าๆไปเลยที่อาจจะแบบ เก่ากากอ่ะเก่ากาก ซึ่งจุดพับก็คนละแบบแน่นอนเทคโนโลยีการพับคงไม่ได้เหมือนทุกวันนี้นะครับผมตัวนี้ มากับ 127.5 ชุดขับเป็นโซล่า9 speed นะครับ ที่เด็ดคือตัว stem มันเนี่ยแหละ stem D2D เป็น stem ที่ปรับองศาได้หมายความว่าตัวเนี้ยมันเป็นจักรยานพับมันจะมาไซส์เดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราปรับองศาของ stem ได้ให้ปรับต่ำได้ปรับขึ้นสูงได้ไอเนี้ยเป็นทีเด็ดของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนตัวเล็กเราปรับต่ำมันจะเข้ามาหาตัวด้วยนะมันไม่ได้หมายความว่าปรับต่ำแล้วมันจะอยู่แบบ แค่หดลงมานะครับผม มันก็เข้ามาหาตัวด้วยนะครับผมปรับขึ้นสูงก็ได้นะครับ เฟืองตัวนี้มากับ 11 36 นะครับผม ขึ้น ปั่นปั่นปั่นลุยสบายอ่ะขึ้นเนินขึ้นเขาได้ จานหน้ามากับ 40T นะครับผมก็ไปง่ายสเปคคล้ายๆกับเสือภูเขาแต่เป็นแฮนด์หมอบนะ น้ำหนักตัวนี้ดีกว่า น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 12 โล น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 12 โลนะ พับได้ด้วย คือต้องบอกว่าอย่าเอาไปเทียบกับเสือหมอบ เทียบกับเสือหมอบไม่ได้ เสือหมอบบอกว่าโหทำไมเสือหมอบนี้มันหนักจัง เทียบกันไม่ได้ ต้องเทียบกับจักรยานพับ จักรยานพับเนี่ย120 นิ้วเนี่ย อย่างดีเลยก็อยู่มาสัก 10 โลเนอะที่แบบไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรออกมา 10 โล9 โลกว่าแบบตัวDahon Mu LX นะครับผม แต่ตัวนี้ มากับ 12 โล อย่าลืมว่ามันมากับ 127.5 นะ 127.5 ไม่ธรรมดานะครับ ใครที่อยากได้จักรยานใหญ่แล้วมันพับได้เนี่ย ตัวนี้แบบตอบโจทย์แบบสุดๆแล้วอ่ะ คงไม่มีตัวไหนตอบโจทย์มากกว่าตัวนี้แล้ว <laughs> ราคาตัวนี้อยู่ที่ 34,900 บาท 34,900 บาทDahon GB2 อยากรู้เหมือนกันว่า GB ย่อมาจากอะไร เดี๋ยวขอไปค้นหาก่อนนิดนึง แต่ของมันกำลังจะมาสิ้นเดือนมีนาเหมือนกัน สิ้นเดือนมีนาเหมือนกัน ทั้ง 3 ตัวนี้ของมาน่าจะพร้อมกัน เดาเอานะว่าน่าจะพร้อมกัน จองก่อนได้ของเข้ามาน้อยว่าง่ายๆผมก็พูดตรงๆว่า เราก็เอาของ รุ่นใหม่ๆเนี่ยเราไม่ได้เอามาเยอะอยู่แล้วล่ะ เราเอาของมาลองตลาดก่อนนะครับผมว่าตลาดตอบรับ มันมากขนาดไหน แต่ถ้าเกิดภายในวัน2วันนี้มีคนจองเลยว่าง่ายๆผมก็จะสั่งเพิ่มเข้าไปเลยนะครับผมเพราะของมาปลายเดือนมีนาเหมือนกันสำหรับวันนี้ยังไงก็ฝาก3คันนี้ไปด้วย เด็ดแน่นอนสำหรับ3คันนี้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย